ฮัลโหลกราบสวัสดีชาว MineNonny ทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับกับ MineNonny นะครับผม ห่างหายไปนานนะครับ ช่วงนี้ยุ่งๆก็อาจจะเว้นคลิปกันไปบ้างนะครับ เราก็กลับเข้าสู่รายการเล่าไดโนกับ MineNonny และเปียกกันอีกเช่นเคยนะครับ และรายการนี้นะครับเป็นรายการเล่าเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตโบราณซากฟอสซิลดึกดำบรรพ์สิ่งมีชีวิตโบราณนะครับจำพวกพืชสัตว์และก็แมลงต่างๆนะครับรวมถึงไดโนเสาร์ด้วยนั่นเอง และหัวข้อในวันนี้นั่นก็คือ Ferrodraco Lentoni หรือเทอโรซอร์ที่สมบูรณ์ที่สุดและได้ฉายามังกรเหล็ก และจะน่าสนใจขนาดไหนก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ คณะบรรพชีวินชาวออสเตรเลียประกาศการค้นพบเทอโรซอร์สายพันธุ์ที่ดั้งเดิมนะครับ ซึ่งคาดว่ามีชีวิตอยู่เมื่อราว เก้าสิบหก ล้านปีก่อน และมีระยะห่างระหว่างปีกปลายทั้งสองข้างนะครับกว่า สี่ เมตร และมันยังครองฉายาอีกว่ามังกรเหล็ก รายงานระบุว่าบ๊อบ เอลเลียต ชาวฟาร์มท้องถิ่นที่ทำงานอยู่ในทุ่งเลี้ยงแกะทางตะวันออกเฉียงเหนือของหมวดหินวินตัน รัฐควีนแลนด์ ค้นพบซากกระดูกที่กลายเป็นฟอสซิลนะครับ โดยบังเอิญเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทีมพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ออสเตรเลีย เอ เอ โอ ดี นะครับ ได้รับการแจ้งก็ได้เดินทางไปสำรวจขุดค้นพบในทันที และก็ได้ค้นพบซากฟอสซิลกระดูกขากรรไกรขนาดใหญ่กะโหลกหงอนกระดูกสันหลัง ห้า ชิ้น กระดูกขา แปด ชิ้น และซี่ฟันและเศษฟันกว่า สี่สิบ ชิ้น และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ถูกประกอบร่างกายเป็นเทอโรซอร์ที่มีความสมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาในออสเตรเลีย และส่วนชื่อ Ferrodraco Lentoni นะครับ ซึ่งหมายถึงมังกรเหล็กของเลนตัน เพื่อเป็นการระลึกถึงเกรแฮม เลนตัน อดีตผู้ว่าการนครวินตัน อเดล เพนแลนด์นะครับ นักบรรพชีวินวิทยาประจำพิพิธภัณฑ์นะครับ ได้กล่าวกับสื่อว่า เจ้าเทอโรซอร์นะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตบินได้ที่ล่าปลาในทะเลสาบและแม่น้ำกินเป็นอาหาร โดยเฟอโรดราโกนะครับ ที่มีปีกกว้างราว สี่ เมตร ถือเป็นสุดยอดนักล่ากลางเวหาณห้วงเวลาราว เก้าสิบหก ล้านปีก่อน ในณเวลานั้นนะครับ ภูมิภาควินตันนะครับ ตั้งอยู่บนชายฝั่งตอนใต้ของทะเลอินแลนด์ และตั้งอยู่บนพื้นที่แนวชายฝั่งทะเลตอนใต้ของรัฐวิกตอเรียในปัจจุบัน นอกจากนั้นนะครับ เทอโรซอร์จัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความแข็งแกร่งและความแพร่หลายตลอดยุคไดโนเสาร์หรือราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน แต่การค้นพบฟอสซิลของพวกมันนะครับ เป็นเรื่องหาได้ยากมาก โดยเฉพาะในออสเตรเลีย เนื่องจากโครงสร้างกระดูกที่เป็นโพรงนะครับ ก็สามารถทำให้ย่อยสลายไปตามกาลเวลาได้ง่ายมากที่สุดนั่นเอง แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเรื่องราวของเทอโรซอร์นะครับที่มีอายุมากกว่า เก้าสิบหก ล้านปี และได้ฉายาว่ามังกรเหล็กอีกด้วยนั่นเอง และเกร็ดความรู้ในวันนี้นั่นก็คือเทอโรซอร์นะครับไม่ใช่ไดโนเสาร์แต่อย่างใดแต่เป็นสัตว์เลื้อยคลานบินได้นั่นเองนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแล้วฟังแล้วถูกอกถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ MineNonny ได้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดในการรับชมนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับ และช่วงโควิดนะครับก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ MineNonny ก็ขอลาไปก่อนนะครับ